รีวิวเกม Star Atlas เกมฟอร์มยักษ์งานภาพระดับ Triple A ด้วย Unreal Engine 5 Star Atlas เป็นเกมประเภท Open World MMORPG Sci-Fi ที่มีเนื้อหาเป็นโลกของอนาคตในปี 2620 โดยที่มี 3 เผ่าแย่งชิงทรัพยากรกัน และเราจะต้องรับบทเป็น 1 ใน 3 เผ่านั้น นั่นก็คือหุ่นยนต์ เอเลี่ยน และมนุษย์ แต่ละเผ่าก็จะมีความสามารถและความชำนาญที่แตกต่างกันออกไป gameplay ที่มีให้เล่นในตอนนี้คือสำรวจฐานทัพของตัวเอง ยิงยานศัตรู และลองขับยาน แต่เจมส์จะกล่าวให้ดูว่าทำไมถึงควรลิ้มลองเกมในตอนนี้ เพราะในอนาคตมันจะเวอร์มาก Combat Racing การแข่งขันยานพาหนะ ที่ต้องมีการยิงกันระหว่างขับยาน Area Shooter การยิงศัตรูเพื่อปล้นหรือปกป้องทรัพยากรของตัวเอง หรือแม้แต่กระทั่งการออกสำรวจดาวต่างๆ เพื่อหาทรัพยากรที่ต้องใช้เป็นไง น่าสนใจใช่ไหม ซึ่งเกมนี้ยังไม่เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการ แต่เจมมีโค้ดสำหรับเข้าเล่นก่อน มาแจกให้กับคนที่สนใจ
กติกา
อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ และขอกระซิบไว้ก่อนเลยว่า ปกติต้องซื้อยานเข้าไปนะ ถึงจะเล่นได้